อ่ะ นี้เราจะมาสอนโกงเกมในเกมเกมนี้ครับ ก็คือมันถ้าเป็นเกมที่ใช้ Ren'Py มันจะทำได้เกือบทุกเกม อย่างนี้เราก็หาโฟลเดอร์ เอ่อ save เกมของผมมันจะอยู่ในนี้ นะ ถ้าเป็น พี ซี ถ้าเป็นในมือถือก็จะเป็นอยู่อีกที่หนึ่ง ของผมอยู่นี่เดี๋ยวผมกด save เกมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเข้าเกมให้ดู อันนี้เดี๋ยวผมสร้างใหม่นะ มีสร้าง save ใหม่เลย อันนี้เลือกอะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คุณเลยครับ นี่ผมเลือกเป็น Gen เอ ไอ แนวเร็วๆเลยนะ หรือว่าถ้าใครมี save แล้วคุณก็เอา save ของคุณเอามาลงได้เลยแต่นี่ผมจัด เอา save ใหม่ทำให้ดู แต่เดี๋ยวผมต้องใช้ save เก่าเพื่อดูค่าก่อนว่ามันชื่ออะไร นะ อ่าได้ละ อ่ะอันนี้คุณก็ดูค่าความความไว้ใจใช่ไหมอันนี้เรามียี่สิบเอ็ดอยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้ นะผมจะทำให้ดูทำยังไง อันดับแรกเราต้อง save ก่อน อ่า save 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 อันนี้ผมเดี๋ยวผม save ไว้ไฟล์ที่ โอเคอันนี้ก็ปิดปิดเกมพับเกมไปก่อนนะอันนี้ไฟล์สี่มาละ save สี่ เราก็เปิด Google ของเราขึ้นมา อ่ะเข้ามาในเว็บเว็บเนี้ยอ่ะเนี่ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์ชื่อเว็บนี้เลยครับเสร็จแล้วจะเจอเลยใน Google เสร็จแล้วเราก็ลากไฟล์มาก็ได้หรือเราจะกดไอ้ตรง Open File เนี่ยตัวเนี้ย สมมติไอ้คุณหาโฟลเดอร์เกมของคุณว่าคุณไว้ไหนเงี้ย หาโฟลเดอร์เกมก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ นี่นี่อ่ะเจอละโฟลเดอร์เกม ถ้าคุณไม่ไม่อยากลากนะอย่างนี้ก็ได้ ถ้าในโทรศัพท์มาใช้สูตรเหมือนกันครับสูตรนี้ นะ แล้วก็ตั้งตัวได้เป็นร้อยไว้ นี่เห็นไหมอันนี้เรามาถึงเราเจอเลยมันนี่ คำว่ามันนี่อันนี้คือเงินในตัวเรา แต่เกมนี้มันจะมีสองเงินคือเงินในตัวกับไอ้เงินในบัญชีธนาคาร ถ้าสมมติเราจะแบบเฉพาะเจาะจงเลยใช่ไหมเราจะเอาแค่แบบเงิน ถ้าเป็นบางเกมมันมันไม่ขึ้นหน้านี้ให้เจอนะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยมันนี่ อ่ะเอาแบบที่ผมเข้าใจนะอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ M O N E Y Money อ่ะอันนี้เราก็จะเจอแล้วอันนี้จะง่ายหน่อย อ่ะไอตัวเงินตัวเงินจะเพิ่มได้ไม่เกินพันล้าน ถ้าสมมุติเราใส่ไปเก้าเก้าถึงพันล้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวสิบตัวอ่ะประมาณนี้ ก็คือมันมันจะไม่เกินเกินพันล้านก็คือถ้าสมมติเราพิมพ์ไปเก้าเก้าเก้าพันล้านเนี้ย เราจะได้แค่สี่เอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยกว่าล้าน อ่ะประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเราพิมพ์ถึงแค่ เก้าร้อยล้านเราจะได้เป็นเก้าเก้าเก้าตามตัวเลขของเราที่เราตั้งเลยครับอ่านี่ผมจะตั้งเป็นเก้าเก้าเก้าก่อน แล้วก็เราก็กลับมาดูค่าค่าความรักของเราเรามัน เราเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้อยู่ยี่ อันนี้ค่าความไว้ใจเราอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะ เราก็พิมพ์ไปก็ได้ยี่สิบเอ็ดว่าเราไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันใช้ มันใช้ตัวไหนนะเราก็เลื่อนหาค่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะเนี่ยค่าเนี้ยอันนี้คือค่าความไว้ใจ อ่ะถ้าอยากเอาชัวร์เราก็ไอ เอาแปลภาษา อ่ะค่าความเชื่อมั่นคือค่าความไว้ใจอ่าอันนี้ถูกแล้วยี่สิบเอ็ดอ่ะเราก็ใส่ไปเลยเก้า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  อ่ะ แต่ไอตัวไอตัวค่า ไอตัวค่าตัวเนี้ย มันยังเป็นศูนย์อยู่ค่าความดึงดูดนะแต่ผมจะ spoil ให้เลยว่ามันชื่ออะไร คุณจะได้เอาเอาไปพิมพ์ถูกถ้าสมมติคุณคุณพิมพ์ค่าไม่เจอ คุณก็เอาเอาไอ้ชื่อตัวเนี้ยไอ้ความมั่นใจตัวเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ดิ อ่ะ เอออ่ะความเชื่อมั่นตัวเนี้ย มาพิมพ์ก็ได้ นะมันก็จะเจอเลยเนี่ยถึงค่าตัวที่เราแก้ตัวเนี้ย นะแล้วมันก็จะมีอยู่ค่าความเชื่อมั่นมันมันมีหลายอันแหละเราก็ดูอันที่มันใกล้เคียงกับไอ้ตัว ตัวเนี้ยของเราตัวเนี้ย นะ ถ้าผมจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอีก save หนึ่งมา ให้ดูเลยว่าไอ้ค่าไอ้ความไอ้นี่มัน ไหนวะเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะนะผมเอา save นี้ให้ดู แล้วผมดูก่อนว่าไอ้ค่าของ save นี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ผมขอดูอีก save หนึ่งก่อนว่าค่าความไว้ใจผมเท่าไหร่ไม่ใช่ความ อ่ะอันนี้ของผมจะอยู่ที่หนึ่งล้านเอ้ยไม่ใช่หนึ่งล้านสิไม่เอาหนึ่งล้าน หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสี่ห้า สี่ห้า อ่ะเนี่ยมันจะเป็นค่า attack อะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ลองเอาไปแปลภาษาก่อนว่าใช่ไหม แต่ของผมใช่แน่ๆว่าค่ามีอยู่อันเดียวเลยมันเยอะ อ่ะสถานที่ท่องเที่ยวมันจะแปลว่าขนาดนี้แหละฮะเราก็เอาไอ้ตัวนี้ก็ได้เนี่ยมาพิมพ์เลยสำหรับเกมนี้นะ อันนี้ลบทิ้งไปก่อน นะอันนั้นมันเจอแล้วนะอันนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูในนี้ อ่ะเห็นไหมมันจะขึ้นศูนย์ศูนย์อยู่เห็นไหม เราจะยังไม่รู้ว่าค่าไหน ให้แนะถ้าอยากให้ผมแนะนำก็คือเราต้องเล่นในนั้นให้มันมันมีค่าขึ้นมาก่อนมันจะง่ายถ้าขึ้นศูนย์เนี่ยคือเราเราดูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วเราใส่ไปมัน โค้ดมันอาจจะมีปัญหาได้คุณที่ผมแนะนำคือคุณต้องเล่น ให้มันมีไอ้ไอ้นี่ขึ้นมาก่อน มันมีค่าไอ้ความความรักอะขึ้นมาก่อน จะเท่าไหร่ก็ได้มันถึงสามารถค้นหาได้ถ้ามันไม่มีแล้วมันจะ ทำให้ค้นหาไม่เจอเนี่ยขึ้นมันขึ้นนะศูนย์ศูนย์แต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนว่าชื่อมันคล้ายๆกัน ที่ผมไม่ไม่แนะนำให้ใส่หมดเพราะว่ามันมีโอกาสที่เกมจะบั๊กได้ อ่ะประมาณนี้อันนี้เราก็กด save ไฟล์กดกดอันแรกนะ ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้คุณก็ค่อยเอาไปแก้ไฟล์ทีหลังนะแต่ผมจะมาใส่แทนไฟล์ save สี่ อ่ะเรียบร้อย ทีนี้เราก็เอาเราก็ลบไฟล์ save เดิมทิ้ง อ้าวเชี่ยอยู่ในดาวน์โหลดอะไรวะเนี่ยโอ้ย อ้าวชิบหายฮะ อ้าวแม่งเอ้ยมาอยู่ในนี้แล้วงั้น ผมจะโหลด save ให้ดู ว่ามันมันเป็นมันเป็นตามไอ้ที่ผมบอกไหม ที่ผมว่าใน save สี่ อ่า จึ๊บ เนี่ยค่าความไว้ใจเก้าเก้าเก้าเหมือนกันแต่ค่าความดึงดูดของผมไม่มีเพราะว่าเมื่อกี้ผมหาไม่เจอมันเป็นค่าศูนย์อยู่ที่ผมแนะนำคือเกมเนี้ย ให้คุณเล่นจนถึงไอ้ เท่าไหร่ก็ได้มีมีประมาณสักสิบสิบก็ได้หรือห้าก็ได้เงี้ยมันจะหาง่าย แบบเมื่อกี้เหมือนในค่าตรงนี้ที่ค่าความไว้ใจเป็นยี่สิบเอ็ดอ่ะมันจะหาง่ายเลย โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเกมอีกเกมหนึ่งให้ดู เผื่อคุณไม่เข้าใจ ว่าบางเกมมันจะค่าเงินมันมันจะไม่ได้ขึ้นต้นด้วยคำว่ามันนี่อ่ะผมจะลองเกมนี้ดูว่าไอ้เกมเนี้ย ค่าเงินอ่ะมันจะขึ้นแปลกๆของเขาหนึ่ง อ่ะจะสอนการค้นหา ไฟล์ save เนี่ยมันจะทำได้เฉพาะของ Ren'Py นะครับที่เป็น save ที่ขึ้นที่ ขึ้นว่าจุด จุด save เนี่ยข้างหลังเนี่ยจะโกงได้จะโกงได้แค่ของ Ren'Py อ่ะ เนี่ยอันนี้เรามีเรามีเงินอยู่แค่พันสองใช่ไหม เปลี่ยนเพลงก่อน อันนี้ในเกมนี้เราจะมีเงินอยู่แค่พันสอง นะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูเลย ผมก็เข้าไปที่เว็บเดิม อ่าในลากไฟล์ลงมาปึ๊บ ผมทำชำนาญแล้วนะผมอธิบายไม่ค่อยถูก อ่ะอันนี้เราก็ตั้งเป็นร้อยไว้เราจะได้เลื่อนหาง่ายๆอ่ะอันนี้มันจะไม่ไม่มีขึ้นขึ้นว่าค่าเงินให้เห็นนะครับเนี่ยถ้าสมมติเราพิมพ์ไปว่ามันนี่ มันนี่ M O N N E Y เนี่ยเราจะไม่เจอค่าเงิน หนึ่งพันสองร้อยบาทใช่ไหมเราจะไม่เจอมันจะไม่ใช้คำว่า cash ซึ่งเงินนั่นแหละ ถ้าสมมุติเราเราเราไม่พิมพ์คำว่า cash นะเราก็ไอ้นี่ แล้วก็จำนวนเงินค้นหาเมื่อกี้มันหนึ่งพันสองร้อยไหมหนึ่งพันสองร้อยเนี่ยเราจะเจอเลยอันนี้จะเป็นค่าเงินเห็นไหมมันจะผิดมันจะใช้คำว่า cash มันจะมีบางเกมที่ เงินในเกมน่ะมันจะใช้เป็นคำว่า money กับ cash อ่ะโอเคครับผมเนี่ยตัวนี้เลย นะอันนี้ผมจะแก้ละ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้เก้าพันล้านแต่มันจะไม่ขึ้นยอดนี้มันจะขึ้นตันแค่หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าล้าน อ่ะอันนี้ save ก็คือเราสามารถโกงค่าได้หมดกับทุกอย่างถ้าเราหา ตรงนี้เจอ นะครับ save ไว้หน้าเดสก์ท็อป อันนี้ผมจะเอาไว้เป็นใน save สอง อันนี้ผมว่า save สองละ เข้าเกม กดโหลด save นะเห็นไหมเนี่ยเงินมันจะสุดแค่นี้เลยแต่มันโกงได้ไอ้พวกค่าที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ยคือเราโกงได้หมดเลยถ้าเราหาค่าเจอ อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยครับหมดเท่านี้น่าจะกระจ่างแล้วนะ